อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะ แต่ดวงจันทร์กำลังหดตัวลงและมีรอยย่นเหมือนองุ่นที่กลายเป็นลูกเกดมันเกิดขึ้นเพราะดวงจันทร์กักเก็บความร้อนภายในไว้มานานกว่า 4,000 ล้านปี แต่แกนกลางของมันจะค่อยๆเย็นลงและมีความหนาแน่นมากขึ้น เหมือนฉันเลย ต่างจากผิวที่ยืดหยุ่นขององุ่น พื้นผิวของดวงจันทร์ค่อนข้างเปราะบาง ความเปราะบางนี้ทำให้เกิดรอยเลื่อน ซึ่งส่วนต่างๆของผิวดวงจันทร์ดันเข้าหากันทำให้เกิดสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์ จนถึงขณะนี้ดวงจันทร์หดตัวลงประมาณ 45 เมตรตามเส้นรอบวง เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยที่ไม่ส่งผลต่อลักษณะของสุริยคราสหรือข้างขึ้นข้างแรม แม้แต่การขึ้นลงของกระแสน้ำก็ไม่ได้รับผลกระทบ เพราะมวลของดวงจันทร์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ การหดตัวนี้จะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงกับเราที่อยู่บนโลก แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามนุษย์ทุกคนจะปลอดภัย แผ่นดินไหวที่เกิดจากกระบวนการหดตัวเป็นปัญหาที่น่ากังวลมานานหลายปี ในระหว่างภารกิจอพอลโล นักบินอวกาศของนาซาทิ้งเครื่องวัดแผ่นดินไหวไว้ตามจุดต่างๆบนดวงจันทร์ อุปกรณ์เหล่านี้สามารถระบุแผ่นดินไหวบนพื้นผิวดวงจันทร์ได้อย่างแม่นยำเป็นพิเศษ อุปกรณ์เหล่านี้ใช้งานได้นานหลายปี และตรวจจับแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์ได้กว่า 12,000 ครั้ง โดยมีขนาดตั้งแต่ 2-5 ริกเตอร์ จนถึงปี 1977 ทีมงานสามารถระบุแผ่นดินไหวได้ 4 ประเภท แรงสั่นสะเทือนบางอย่าง เช่น แรงสั่นสะเทือนที่เกิดจากการชนของอุกกาบาตนั้น สามารถระบุได้ค่อนข้างง่าย แต่สาเหตุของสิ่งที่เรียกว่าแผ่นดินไหวระดับตื้นบนดวงจันทร์ ยังคงเป็นปริศนาสำหรับนักวิทยาศาสตร์ และอาจเป็นอุปสรรคต่อภารกิจทางธรณีวิทยาบนดวงจันทร์ในอนาคต ดูจากชื่อแล้วแผ่นดินไหวระดับตื้นเกิดขึ้นค่อนข้างใกล้กับพื้นผิว โดยทั่วไปจะอยู่ใต้พื้นผิวประมาณ 50-220 กิโลเมตร การวิจัยเมื่อเร็วๆนี้ชี้ให้เห็นว่าแรงสั่นสะเทือนเหล่านี้ถูกกระตุ้นโดยการบีบตัวของพื้นผิวดวงจันทร์ ซึ่งนำไปสู่การเกิดรอยเลื่อนจากแรงผลัก โดยที่ชั้นหนึ่งถูกดันขึ้นและทับอีกชั้นหนึ่ง การศึกษานี้ยังค้นพบว่าจุดศูนย์กลางของจุดที่รุนแรงที่สุดอยู่ที่ไหน ทุกอย่างเริ่มต้นในภูมิภาคขั้วใต้ ซึ่งเป็นจุดที่เราต้องการไปตั้งถิ่นฐาน ความสนใจในขั้วใต้ของดวงจันทร์มาถึงจุดพีคในปี 2023 เมื่อภารกิจจันทยาน 3 ของอินเดียลงจอดได้สำเร็จ และส่งยานสำรวจไปสำรวจในพื้นที่นั้น นาซามีแผนสำหรับจุดเดียวกันนี้ด้วย และเป้าหมายที่ทะเยอทะยานของพวกเขาคือ การพานักบินอวกาศไปที่นั่นเป็นครั้งแรก ภารกิจ Artemis 3 ซึ่งกำหนดไว้สำหรับปี 2026 ปัจจุบันมีจุดลงจอดที่เป็นไปได้ 13 จุดที่ขั้วใต้ ซึ่งก็คือจุดที่เป็นสี่เหลี่ยมสีฟ้า จุดหนึ่งตั้งอยู่ภายในลักษณะทางธรณีวิทยาที่เรียกว่า The Gerlache Rim 2 ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำหรับการสำรวจ มันอาจมีน้ำแข็ง เพราะบางส่วนอยู่ในความมืดสนิท แต่อยู่ใกล้กับพื้นที่ที่มีแสงแดดเพียงพอ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเป็นแหล่งพลังงาน ทีนี้ลองดูจุดสีชมพูบนแผนที่ ซึ่งแสดงถึงจุดศูนย์กลางที่เป็นไปได้ของแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุด บันทึกโดยภารกิจอพอลโล นั่นหมายความว่ารอยเลื่อนจากแรงผลักในพื้นที่อาจมีอายุค่อนข้างน้อย และอาจยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ ซึ่งเป็นอันตรายจริงๆต่อลูกเรือของ Artemis 3 ได้ นักบินอวกาศเหล่านี้จะเดินทางขึ้นสู่วงโคจรของดวงจันทร์เป็นเวลา 30 วัน และลูกเรือ2คนจะลงไปที่พื้นผิว โดยใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์ที่ขั้วใต้ การเดินบนดวงจันทร์ของพวกเขาจะมีความท้าทายเป็นพิเศษ เมื่อพิจารณาจากอุณหภูมิที่สูงที่สุดของบริเวณที่อยู่ในความมืดถาวรเหล่านี้ การเกิดขึ้นของแผ่นดินไหวและแผ่นดินถล่มจะทำให้ภารกิจนี้อันตรายมากขึ้น เนื่องจากปรากฏการณ์นี้น่ากลัวกว่าแผ่นดินไหวมาก แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยบันทึกไว้มีขนาด 5.7 ริกเตอร์ คุณอาจคิดว่านั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่ เมื่อเห็นว่าประเทศต่างๆ เช่น ชิลี โคลัมเบีย และปาปัวนิวกินี เคยเจอกับแผ่นดินไหวขนาดใกล้เคียงกันในปี 2023 และไม่ได้รับความเสียหายมากนัก แต่แรงโน้มถ่วงบนดวงจันทร์ค่อนข้างอ่อนกว่าบนโลก ดังนั้นสิ่งที่ดูเหมือนเป็นแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยบนโลก อาจเป็นการสั่นสะเทือนที่รุนแรงมากบนนั้น เพราะคุณไม่ได้อยู่บนพื้นผิวดวงจันทร์อย่างแน่นหนา เท่ากับที่คุณอยู่บนโลก หมายความว่าคลื่นแผ่นดินไหวอาจทำให้พื้นผิวเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระมากขึ้น ระยะเวลาที่เกิดขึ้นก็แตกต่างกันมาก โดยทั่วไปแผ่นดินไหวบนโลกจะนานประมาณ 10-30 วินาที บางครั้งอาจนานถึง 2 นาที แผ่นดินไหวบนดวงจันทร์อาจจะนานกว่านั้นมาก ดวงจันทร์มีลักษณะเป็นทรงกลมหนาแน่น แข็งและแห้ง ดังนั้นเมื่อแรงสั่นสะเทือนเขย่าพื้นผิวของดวงจันทร์ มันจะสะท้อนกลับอย่างทรงพลัง โดยไม่มีการสลายไปตามธรรมชาติ แผ่นดินไหวอาจจะนานประมาณ 10 นาทีหรือมากกว่านั้น โดยแรงสั่นสะเทือนเล็กๆ จะอยู่ต่อไปอีกหลายชั่วโมงหลังจากนั้น การค้นพบใหม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวระดับตื้นจะไม่เปลี่ยนจุดลงจอดของ Artemis 3 และจะไม่ส่งผลต่อระยะเวลาของภารกิจด้วย เพราะการประเมินอย่างแม่นยำว่าภูมิภาคใดๆ จะเจอกับแรงสั่นสะเทือนเหล่านี้บ่อยแค่ไหนเป็นเรื่องยากและคาดเดาไม่ได้ สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์รู้ก็คือแผ่นดินไหวระดับตื้นเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก และมีความเสี่ยงต่ำต่อภารกิจระยะสั้นบนพื้นผิวดวงจันทร์ แต่สถานการณ์จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ถ้าเราวางแผนจะอาศัยอยู่บนดวงจันทร์ในระยะยาว และนั่นอาจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราคาดไว้ ภารกิจอาร์เทมิส 3 ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการไปตั้งถิ่นฐานในอวกาศ จีนกำลังดำเนินการครั้งแรก เพื่อสร้างฐานบนดวงจันทร์ถาวรที่ขั้วใต้ภายในปี 2040 กลยุทธ์ของพวกเขาเกี่ยวกับการใช้การพิมพ์3มิติ และการผลิตอิฐจากดินบนดวงจันทร์เพื่อสร้างฐานบนดวงจันทร์ ฟังดูน่าทึ่งมาก แต่มันก็มาพร้อมกับความท้าทายมากมาย รวมถึงการรับมือกับรังสีคอสมิกที่รุนแรง การขาดแคลนน้ำ และแน่นอน แผ่นดินไหวที่กินเวลานาน พื้นผิวดวงจันทร์ถูกดาวเคราะห์น้อยและดาวหางพุ่งชนมาเป็นพันล้านปีแล้ว ส่งผลให้มีชิ้นส่วนหลุดออกมาจากการชนอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้พื้นผิวทั้งหมดจึงค่อนข้างหลวม ดังนั้นเมื่อมีแผ่นดินไหว เนินเขาในพื้นที่เดียวกันอาจเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินถล่ม หรือเกิดรอยเลื่อนใหม่ได้ การตั้งถิ่นฐานในอนาคตที่อยู่ใกล้กับเนินเขาที่ไม่มั่นคงมากเกินไป อาจทำให้คนที่อาศัยอยู่บนดวงจันทร์เหล่านี้ตกอยู่ในความเสี่ยง ฝุ่นดวงจันทร์ก็เป็นปัญหาอีกอย่าง เพราะถ้าไม่มีการกัดเซาะหรือมีน้ำเพื่อทำให้มันเรียบ มันสามารถเกิดการแข็งตัวได้พอๆกับแก้ว ถ้าเราอยากรู้จริงๆว่าแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์อาจเป็นอันตรายต่อคนที่อาศัย และทำงานบนดวงจันทร์ในอนาคตได้ยังไงบ้าง หน่วยงานด้านอวกาศยังคงต้องทำแผนที่และรับข้อมูลแผ่นดินไหวใหม่ๆ และไม่ใช่แค่จากขั้วใต้เท่านั้น แต่จากดวงจันทร์ทั้งดวง ในปี 2025 ภารกิจ Far Side Seismic Suite หรือ FSS มีแผนจะติดตั้งเครื่องวัดแผ่นดินไหวที่มีความแม่นยำสูงที่สุด 2 ตัวที่เคยสร้างไว้ ณ ปล่องภูเขาไฟชโรดิงเกอร์ ซึ่งอยู่ในด้านมืดของดวงจันทร์ การค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นบนพื้นดินเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำความเข้าใจโครงสร้างดวงจันทร์ที่ซับซ้อนและพลวัตภายในของมัน ฉันหมายถึงนักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามหาคำตอบว่าการไม่มีกิจกรรมแผ่นดินไหวที่บันทึกไว้ในอีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์นั้น เกิดจากการที่เครื่องมือปัจจุบันไม่สามารถตรวจจับได้ หรือเป็นเพราะการรบกวนบางอย่างจากวัสดุที่หลอมเหลวในเนื้อของดวงจันทร์ เมื่อได้คำตอบแล้ว การเข้าใจแผ่นดินไหวระดับตื้นก็จะง่ายมากขึ้น และประเมินผลกระทบต่อบริเวณที่เราจะไปอยู่ในอนาคตบนดาวบริวารของเรา คุณอาจเคยได้ยินว่าโลกกำลังหดตัวเช่นกัน แต่เป็นกระบวนการที่แตกต่างกัน โดยพื้นฐานแล้ว ดวงจันทร์จะมีขนาดเล็กลง เพราะแกนกลางของมันเย็นลงตามธรรมชาติ แกนโลกก็เย็นลงเช่นกัน แต่โลกมีเปลือกที่มีแผ่นเปลือกโลกไม่เหมือนดวงจันทร์ ซึ่งมีแผ่นเปลือกโลกเพียงแผ่นเดียว พลังงานจากแกนกลางของโลกจึงเคลื่อนแผ่นเปลือกโลกเหล่านั้น หรือปล่อยออกมาจากการปะทุของภูเขาไฟ จริงๆ แล้วโลกกำลังสูญเสียมวลโดยรวมเนื่องจากการสูญเสียชั้นบรรยากาศ โลกสูญเสียมวลประมาณ 45 ล้านกิโลกรัมต่อปี ส่วนใหญ่เกิดจากชั้นบรรยากาศที่รั่ว แรงโน้มถ่วงของโลกไม่มากพอที่จะกักเก็บอนุภาคที่เบาที่สุด เช่นไฮโดรเจนและฮีเลียม ซึ่งหลุดออกไปในอวกาศ แต่ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องตื่นตระหนกกับตัวเลขนี้ เมื่อพิจารณาว่าชั้นบรรยากาศของโลกมีน้ำหนักประมาณ 5,000 ล้านล้านตัน มันเยอะจนฉันนึกไม่ออกเลย หรือจะพูดอีกอย่าง ต้องใช้เวลาหลายเท่าของอายุปัจจุบันของจักรวาล กว่ามันจะระเหยไปจนหมด ได้ยินแบบนี้ฉันก็หายใจโล่งขึ้นหน่อย แล้วคุณล่ะ?